บายดีพ e kind of ่อแม่พี่น้องวันนี้สิบห้าไปหากบหาเขียดเลาะธงคือเกาวอุปกรณ์ก็คือเกาเสียมไม่ก็คองจักสีหาได้จักรอจักรีมานจักรอมันลองไปหลังจากหายหนาหายตาไปหลายมือนะเทามาเบิ่งนน้ำกันว่าสิมานบอมันีมานแล้วมาดเขียดมาดเขียด เขียดนิมโมเขียดคล้าครับเด้โอ้ยลุดส่วนนี่ๆๆเขียดคล้าครับทางอื่นมูหัวห้องสื่อจะได้เนอะแต่ว่าบ้านเฮาในเอินเขียดคล้าครับนี่โตที่3

ย่างนั้นอ่ะหูนี่ก็ยันเจ็ดประตูเมมหูนะมันเป็นบอลอันนั้นเข้าตาขุดเลยมันมาอยู่เออเจ็ดรันอืมเป็นไงบ้านฮัมได้ไหมมันเขียนอยู่หันจกได้อยู่แต่บ่มีเขียนหัน จบอย่างเป็นอย่างนี่คือโครงเคปไปไปต่อไปต่อเบิดแล้วละสรุปหูเนี่ยมันเก่าโตเนาะไปหูต่อไปคุ้มต่อไปมาเบิ่งคุ้มตอนนี้จะได้จ,ดจะโต Làm Đâu bây สี่ตันสี่สี่โต้คุ้มตัน phải đi 14 tổ nó, tao vào tổ bầu nhầy, nhẹ, cò nhẹ, cứ đi đại 14 tổ, bớt lại bạn bận, bay bàn may bạn theo kiệt im ồ năm an, kiệt im ồ kêu, tổ, đại tổ, đẹp มานตะเขียดอีโมพี no. ่น้องเอ้ยมันนี่บได้กบได้ตะเขียดป้าทลายแต้อ่ะห้ามมัดอันนั้นเอากบเอาเขียนเลยนะมันลายโตรบ้านมันแล้วมันแล้วพี่หน่อยบรายคุดเด้อไมีแต่กบเอาอเเชียงเหรอได้ สเอาจะได้หรอบาเ้อมมาลัดซอยะน่อมิจะโต๋อบงไงนายมาลัดซอยเลยนโตกูชิป็นไงล่ระไหนฮะอืมยไหนป็นสไอตันี่โอ้มนก็ลายโตแล้วใช่คุเบิงนี่โต โอ้สามตัวาตัวหกตัวป้าเราได้เขียดคว่ำลายเยอกระปูกตัวหนึ่งเขียดน้อยหนึ่งเนื้อเดือดเขียดเาะมึงจะว่าดอะไเอาพอดีได้สิบสองตัวหูั่นนี่แต่เขียดล้วนลหลังจากหาเขียดได้แล้วก็มาเอาะกกมากระทันพี่น้องเอ้ยป้าคว่ำมันดดเก็บเก็บเอ่น

มึงเก็บไว้กินอันกับผู้บ่าวมึงบอกยังไปเปลี่ยนปะบอกจะมาดกแต่พูดพี่น้องเอ้ยกกตั้มตั้มทุกจะดึงทีมเอาไว้กินมืะลังเอ้าคลิปเฮากระซิบเพียงตอนนี้น้องพี่น้องนะเดี๋ยวมาสรุปตอนถ่ายสิได้เกียรติไลน์ไปได้ไลน์ดุนตอนไทย นี่ผลงานบัดนี้ไปหาขุดหาแย่มืนี้ได้ลายเอิบอยู่มานอยู่ได้กบตัวนึงมานๆได้อาหารแงแล้ว